โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้ซื้อฟาร์มอย่างเนาะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ ศูนย์รีดน้ำเชื้อสยามเวทเทคนะครับวันนี้อยู่กับหมอแบงค์นะครับ แล้วก็ผมนะครับอาร์ต
ขอถามนะครับ อันนี้ ลูกของตัวใดเนี่ยครับนี่
โอ้ ดูเข้าเรื่องซะด้วย <laughs> อ่า ตัวนี้นะครับ เขาเป็นลูกชายของอ่า SUPER-X นะครับ บี บี หนึ่งทับสองห้าสาม ตัวนี้นะครับบีดโดยนะครับหมอกล้องนะครับ สยามเวทเทค ก็คือตัวเนี้ย เป็นวัวที่อายุเพิ่งจะครบห้าเดือนเต็มนะครับห้าเดือนเต็มเมื่อวานนะครับ ก็คือ เราจะพามาชมเลยนะครับว่า ลูกของ SUPER-X กับแม่ลีน่านะครับ เขามี โครงสร้างเป็นยังไงครับจุดเด่น จุดเด่นของวัวตัวนี้ครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ เรื่อง ความยาวนะครับ แล้วก็ความลึกของลำตัวนะครับ นี่ครับจากหลังเนี่ยมาถึงนี่นี่ นี่ครับ นี่คือจุดเด่นของของพ่อ SUPER-X นะครับ แล้วก็องศาการยืนข้อขา นี่ครับ ข้อขาที่แข็งแรงครับเรามาดูใกล้ๆได้ครับ ไม่เตะครับ ตัวนี้เป็นวัวที่เชื่องมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ข้อขาหลังแล้วก็องศาการยืน อันนี้ยังไม่ได้ทำเล็บนะครับ ไม่ได้แต่งกีบนะครับ นี่ครับ ดูแล้วมัน แข็งแรงครับ มัน smooth อันนี้คือจุดเด่นของ SUPER-X แล้วก็แนวลำตัวนะครับ โคนหาง ครับสุดนะครับ นี่คือ โคนโคนหางที่มันสุดนะครับ สีก็ได้แม่นะครับ ถ้าใครรู้จักลีน่านะครับ แม่ลีน่า สีจะเป็นสีวัวที่สีสดนะครับ ถูกใจคนไทยมากๆนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ย้ำว่าเพิ่งห้าเดือนนะครับห้าเดือนเต็มเมื่อวานนะครับผม อ่าลองลองดูแบบภาพรวมได้ครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าจะจัดท่าให้พี่น้องได้ดูนะครับว่า อ่าพ่อ SUPER-X เนี่ย เรามามาบีดกับแม่ลีน่าเนี่ย ลูกเขาจะออกมาประมาณไหนนะครับ เอาเป็นว่าให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดท่าให้ดูครับ ตัวนี้เขาชื่อเดอะล็อกนะครับ ใครที่ จำชื่อเขาไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมให้มันยืน คือ พีนะครับ เดี๋ยว พี่น้องดูเหลี่ยมตัวนะครับ ว่าจัดจ้านแค่ไหนครับตัวนี้ นี่ครับแนวลำตัวเนี่ยที่มีความเป็นเหลี่ยมครับ แปลงลบกระดานนะครับดูยังไงนะครับก็คือ จากแนวหลังมาตรงนี้ครับ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้คือ จุดเด่นของเจ้าเดอะล็อกนะครับ เป็นวัวที่ มีทั้งโครงสร้างที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วก็มัดกล้ามเนื้อที่ สุดยอดมากๆครับเนื้อตูดนะครับ อ่ะ
เอาแล้ว
ครับสำหรับ ลูกซูเปอร์เอ็กซ์กับแม่ลีน่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับคือ คือคำว่าพันธุกรรมนะครับพันธุกรรมที่ดีก็ มีชัยไปกว่าครึ่งครับ เขาเรียกว่าอัตราการแลกเนื้อที่ดี เราก็ไม่จำเป็นต้อง เปลือง อาอาหารข้นซะเกินไปนะครับเพราะว่าเราเอาพันธุกรรมเข้ามาช่วย นี่นะครับ คำว่า genetic มันถึงมีราคาแพงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพามาชม ลูกชาย SUPER-X นะครับ อี ที นะครับ อ่าเป็น SUPER-X ไปกับแม่ลีน่านะครับ ใครที่ ชื่นชอบก็เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ได้นะครับตอนนี้ก็ประมาณแสน sub แล้วครับ ขอบคุณครับ นะครับดูพี่แดนจูงมวยครับวันนี้ พี่แดนยิ้มให้กล้องนะครับ <laughs> อันนี้เป็น เจ้าอะไรนะ เจ้าอะไรนะแดน
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้วินเนอร์ครับ
อ่าวินเนอร์นะครับ
เก้าห้าเก้า
เอ้ยไหนๆก็วินเนอร์มาแล้วไปดูวินเนอร์ก่อนเดี๋ยวเก็บวัวตัวนี้ก่อน ก็จะเป็นบรรยากาศครับสำหรับคนที่รักงัวตรงนี้เข้ามาตรงนี้ก็จะฟินมากครับสยามเกษตรนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม